มาตัดชุดไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้มุกจะตัดเป็นชุดเดรสเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นกระโปรงที่ยาวนิดนึงค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าชุดนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ขั้นตอนแรกมุกก็จะมาเริ่มทำ pattern ก่อนค่ะ pattern สีน้ำตาลนี้จะเป็น pattern มาตรฐานนะคะ ที่มุกสร้างไว้สำหรับไซส์ของตัวเอง เวลาที่เราจะหยิบมาทำชุดต่างๆนะคะ มุกก็จะใช้ pattern ตัวนี้มาก๊อปปี้เสร็จแล้วก็มาดัดแปลงให้เป็นชุดตามที่เราต้องการค่ะ pattern เสร็จแล้วก็มาตัดผ้ากันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อนะคะ มุกจะใช้ผ้าทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะ ก็คือชิ้นหน้า สี่ ชิ้น แล้วก็ชิ้นหลังอีก สี่ ชิ้นค่ะ ตัดผ้าเสร็จแล้วมุกก็จะมาเลือกสีด้ายนะคะ ด้ายที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ จากนั้นก็มากรอด้ายใส่ไส้กระสวยก่อนนะคะ พอได้แล้วก็นำกระสวยมาวางได้เลย จากนั้นนะคะ มุกก็จะเริ่มเย็บตั้งแต่ตัวเสื้อนะคะ มุกก็จะนำมาประกบกันแบบนี้ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน แล้วก็นำไปเย็บค่ะ ต่อไปมุกก็จะมาเย็บในส่วนของตัวเสื้อด้านหน้าต่อนะคะ เพื่อเย็บรูดนั่นเองค่ะ วิธีการเย็บรูดนะคะ มุกก็จะใช้ด้ายสองเส้นเหมือนเดิมค่ะ พอเย็บเสร็จนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นมุกก็จะนำเสื้อชิ้นหน้านะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะ ให้นำด้านถูกกับด้านถูกชนกัน แล้วก็นำไปเย็บนะคะ ในส่วนของตัวแขนมุกจะไม่ได้มีคลิปในการทำนะคะ เพราะว่าจะทำให้คลิปมีความยาวมากจนเกินไป มุกก็เลยตัดมาตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ พอเราได้ตัวเสื้อแล้วก็ตัวแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมุกก็จะนำทั้งสองชิ้นนะคะนำมาเย็บติดกันอีกรอบค่ะ เสื้อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็มาเย็บในส่วนของกระโปรงต่อค่ะ จากนั้นก็นำส่วนของกระโปรงแล้วก็ตัวเสื้อนะคะ มาเย็บติดกันอีกทีค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นมุกก็จะมาวัดดูก่อนค่ะว่าขนาดตัวพอดีหรือเปล่า เช็คขนาดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มาติดซิปกันต่อเลยนะคะ เนื่องจากว่าชุดของมุกจะเป็นชุดสีฟ้าลายดอกสีขาว รองเท้าที่มุกเลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีความหนาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามุกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนิดนึงค่ะ มุกก็เลยเลือกรองเท้าที่จะมีความหนานิดนึงเพื่อเพิ่มความสูงให้กับตัวเองนะคะ ส่วนกระเป๋ามุกก็จะใช้เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ ก็เป็นใบเล็กๆนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก สถานที่ที่มุกจะพาทุกคนไปในวันนี้นะคะ ก็คือสวนหลวงรเก้านั่นเองค่ะ มุกจะนั่งรถไฟสายสีเหลืองไปนะคะ จากสถานีลาดพร้าวไปลงที่สถานีสวนหลวงค่ะ หลังจากที่เดินสวนหลวงเสร็จนะคะ มุกจะพาทุกคนไปเดินตลาดนัดรถไฟต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใครชอบชุดนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ